ผัดเผ็ดปลาไหลจ้า ตาแซ่บอยู่แล้วเนาะ สีสันได้แท้ละ ผัดแบบแห้งๆ แม่นบ่ ผัดใส่พริกแห้ง แล้วเครื่องแกงมันมีตะไคร้ ใบมะกรูดเด้ กระเทียมเด้ บ่เห็นฮอดตอนปลาไหลแล้วบัดนี้ เห็นแต่ตอนมะเขือ ใส่หลายโพดบ่มะเขือ เฮ็ดแบบแห้งๆ สิบ่ใส่น้ำเด้ มันสุกยากเด้ ผัดเผ็ดปลาไหลสูตรบ้านๆ จ้ะ ใส่บักเขือนำ แล้วก็สิใส่น้ำ ใส่น้ำเลยบัดนี้ เหมือนแกงเผ็ดปลาไหลเลยเนาะ
แกงเผ็ด